และในวันนี้พี่ DomPlaza ก็จะพาทุกคนมาดูสิบสถานที่แอบสุดเนียนใน Free Fire นะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าพ่อแม่จะใช้เราไปล้างจานกรอกน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ระหว่างที่เราเล่นเกมศัตรูจะไม่เจอเราอย่างแน่นอนหรือเพิ่มโอกาสที่จะไม่เจอเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีสถานที่ไหนกันบ้างส่วนเรื่องที่ว่าเราจะรอดจากวงไหมนั่นก็อีกเรื่องนึงครับน้องๆและสถานที่ที่หนึ่งของเรานะครับที่จะแนะนำเป็นตรงนี้เลย จุดซ้อมยิงมันจะมีรังไม้สองรังอยู่ข้างๆฝั่งตู้ชุบนะครับ เราสามารถมาดักยิงคนตรงนี้ได้ด้วยสถานที่ที่สองเราก็คือจะเป็นของทางด้านฝั่งสุสานนะครับน้องๆก็จะมีพุ่มไม้ห้องน้ำ แล้วก็ ทางด้านในของอะไรอะ สุสานเล็กๆนะแต่ว่าสถานที่นี้ดูจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ พี่แนะนำว่าให้เราขึ้นมาบนชั้นสามของบ้านนะ มันจะมีรังไม้เป็นกองอยู่ถ้าคนขึ้นมาทางบันไดเราก็สามารถดักยิงได้เหมือนกันนะครับโอเค จุดที่สามจุดฝั่งปั๊มน้ำมันนะครับไม่รู้ว่า Free Fire จะมีไว้ทำไม มีไว้ประดับเฉยๆอย่างน้อยคนนั้นมันสามารถซ่อมรถที่โดนยิงมาได้ก็จะดีหน่อยนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนขับรถมานะ เขาตีกันอยู่ด้วยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรอจังหวะยิงเขานะครับทุกคน อืมอ่าตายเอาเอามีเข็มชุบมีเข็มชุบ อ่าเรียบร้อยเลยทีนี้ ก็ดักยิงคนได้ด้วยนะแต่บางจังหวะเท่านั้น สถานที่ที่สี่ก็จะเป็นทางด้านของฝั่งของเรานะต้องใช้เครื่องดีดจากสุสานดีดขึ้นไป รอบที่หนึ่ง ก็เลยรอบที่สองก็ชน รอบที่สามก็เลยอีกรอบที่สี่กว่าจะขึ้นมาได้ต้องใช้ความพยายามนะทุกคน ก็ถ้าขึ้นมาได้แล้วจะมีตรงนี้อีกที่หนึ่งแล้วก็นี่อีกที่หนึ่ง สามารถขึ้นไปดักยิงคนได้เหมือนกันนะอาจต้องใช้ประตูวาร์ปหรือตอนลงต้นเกมใหม่ๆนะ อืมก็เป็นสถานที่ที่ดักยิงคนได้เหมือนกันอยู่ใกล้ตู้ด้วยลงไปชุบเพื่อนได้ด้วยนะ ต่อมาสถานที่ที่ห้าจะอยู่ที่ฝั่งคาตูที่บ้านครับทุกคนมันจะมีกล่องลังไม้ตรงนี้อยู่นี้ อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่บ้านตู้เดียวกันนั่นแหละ เราจะมานอนอยู่ตรงนี้ ก็จากประสบการณ์ผมครับ ส่วนมากคนจะเดินผ่านไม่ค่อยสังเกตกันแล้วพอเขาเดินไปตู้ผมจะออกไปยิงอยู่ตลอดนะก็ฟาร์มคิวได้ดีเหมือนกันจุดตรงนี้แต่ก็แอบเนียนๆไม่มีใครเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนครับทุกคนและมาถึงสถานที่หนึ่งของเราก็จะอยู่ฝั่ง บนของคาตูริเจบ้านครับแถวบ้านแอลอ่ะมันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มหนึ่ง เราสามารถมานั่งตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ก็ จุดนี้ผมไม่ค่อยได้มาแอบนะไม่รู้ว่ามันจะมีคนเจอไหมนะไม่แน่ใจเหมือนกัน สถานที่ที่เจ็ดนะครับจะอยู่ฝั่งด้านหลังของหอนาฬิกา จุดนี้เนี่ยคนไม่ค่อยมานะครับมันคืออะไรกันแน่ผมไม่แน่ใจ อาจจะเป็นลานจอดรถหรือเปล่าแต่ที่แน่เราสามารถนอนแอบตรงนี้ได้ คนไม่ค่อยมาแน่นอนครับไม่รู้จะมาทำไมของก็ไม่มีให้ฟาร์ม แต่แอบได้อยู่นะ สถานที่ที่แปดนะครับจะเป็นทางด้านฝั่งของด้านหลังเขื่อนตรงนี้เลย เราก็ต้องลงมานี่ก่อนแล้วมาแอบข้างใต้นี้ เหมือนว่าจะเป็นโครงเหล็กอะไรหรือเปล่าอ่ คนก็ไม่ค่อยมาเหมือนกันครับ มาทำไมไม่รู้ อาจจะตกลงมาหรือเปล่านะ แต่แอบได้อยู่แล้วนะตรงนี้ สถานที่ที่เก้านี่น้องๆอาจจะงงนะว่าพี่พาผมมาทำไมในตู้คอนเทนเนอร์ แต่ว่ามันก็แอบได้แล้วกันน้อง ในช่วงเรารีบๆนะ แล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรา ก็เข้ามาแอบได้แหละ แต่โอกาสที่คนจะเจอก็เยอะหน่อยนะน้อง
และเราได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่สิบแล้วครับน้องๆ ก็ขอบคุณน้องๆจริงที่ดูคลิปของพี่มาจนถึงตอนนี้ ก็อยากให้น้องกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวพุ่มไม้ตรงนี้เลย อ่า น้องๆอาจจะสงสัยว่าพี่มันแอบได้จริงเหรอ ผมนี่แอบหลายรอบนะครับ พูดจริงๆ เวลาลงมาไม่ปืนนี่แอบตลอดเลยไม่กล้าไปสู้เขานั่นเดี๋ยวตุย ก็ถ้าน้องอยากดูคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปสร้างสรรค์ผลงานคอมเมนต์นั้นมาให้ทุกคนได้ดูเองนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ บ๊ายบาย